ถึงแล้วค่ะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วไปซื้ออาหารทะเลมาเรียบร้อย
มาเลยค่ะไปซื้ออาหารทะเลมาแล้ว
ไหนดูไหนดู ไหนดูไหนดู
เดี๋ยวนะ มาซาหลายได้ไม่ได้เล่นแต่ โอ้ยนี่ค่ะพี่น้อง
ซื้ออาหารหมดหมดหมดจักบาท อู
หมดจ้ริงๆมันสองพันสองซื้อพอดีเป๊ะแต่ว่าเขาลดให้ห้าสิบบาท
เออ
นี่ค่ะได้กุ้งมาสองโลปลาหมึกสองโลแล้วก็ปูหนึ่งกิโลแล้วก็อันนี้ของเด็กน้อยค่ะ
มีแต่คนโง่ล่ะใบนะบ่เป็น
คนซื้อมาอยู่นี่มันมีแต่ของเด็กน้อย
โอ
หนูก็เลยซื้อ้มานี่สองร้อยห้าสิบเพื่อจะมาเล่นน้ำ ไม่เคยว่ายน้ำจักเทีย ก็ที่ได้ว่ายมื้อนี้แหละ
วายกันนบหล่นตัว
ได้ล่ะพระเจ้า แม่พ่อปุ๋ยซื้อมาแล้ว โอ้ยอย่าพนะของจ่าไม่แต่อันของน้อย
ย่า จ้า จ้าบอกเลยมีแต่คนโง่ใบนะบ่เป็นวางสิเร็วๆ เลิศ บ่บ่คือแม่ติ๋มเนาะแม่ติ๋มหมายเป็นเนาะแม่ติ๋มบ่โง่ แม่ติ๋มบ่ได้โง่เด้อ
อ่ะร้องไหวบ่
เออเดี๋ยว
เยอะนี่นี่ ดังไฟให้ข่อยได้ไปยัง
มีงบสองร้อยยังหมุนราคาน้ำแข็งแล้วว่าสิเอาเบิดบ่เทิงแข็งสองร้อยเลยว่าถ้าเกินหกโมงร้านมันปิดมันหายากนะแล้วว่า
โคกเลยพ่อบอกแล้วซื้อโคกมานำ
ก็เลยว่าสั้นสองร้อยก็เอาอัน
พี่ว่า
ผ่านเลย
อ๋อสองร้อยเอาทาน
เออเลยเหลือร้อยหนึงก็เลยว่าเอาผ่านได้บ่
ก็บอกต้นลิ้วซื้อโคกมานำอยู่บังหันเพราะว่าปุ๋ยบ่ได้แว่พอดีน้องมันออกไปซื้อข้างนอกพอดี
เอาคือบ่ใส่เสื้อชูชีพ
จ้า เย็บแพงไปใช่ลูก ฮักแพงเด้ไปกับพี่ต้นลิ้วบ่ ฮะ
เดาเดา
เบิ้ง เบิ้ง เบื้องหลังมันบาดเดี๋ยวหลังบาด
เบิ่งดู
ไปเล่นนั่นบ้านล้มมือนั่นเหรอ เรื่องมาคือยังไงเนี่ย
เขาตั้งดังไฟปุ๋ยเลยนะ
ขอเนี่ยขอร้องไฟก่อน
ดังไฟ โอ้โหของเจ้าของอันน้อยอันนี้ของเขา
ขอร้องไฟก่อน
เป็นยังไงล่ะ โอ้ยมันมีนกหวีดพร้อมตัวแม่
เอาว่า
แล้วจ้ามันใส่เสียลูก
ไอ้ไอ้แพงเขาออกไปอันพุนน้ำต้นเลี้ยวป่ะ
มันมีนกหวีดพวก
เมียนออกไปกัน
อ๋อการแข่งไหวน้ำ
มามาใส่เสียลูกลูก
ไม่แบบว่าเวลาฉุกเฉินเผื่อเรา นี่ไง ใส่บงกรอยู่ว่าดีวะเป็นไงวะ
ไม่ใช่เสียลูกมันหนาว
เป็นไงอะแม่
เสียมันหนาว
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปจะเรื่องมาทำ
ข่อยก็เอิญเลยเนาะ มาลุ้นกันมันที่เขาชี้ข่อยล้มบ่เนี่ย
เดี๋ยวลงลงไปหนึ่งลงลงกินได้หรือ นี่นะให้กัน ให้เรื่องกินกันดูเขาแล้ว
ได้ไหม
ได้
มันจะจมไหมแม่
แล้วเด็กนกหวีด
เอ๊ะอุ้ย
ว้าย เป็นอย่างยุ
มันย่านได้อยู่ได้ล่ะนี่เด้
ติดที่โพ
ย่าออกอีกย่าอันนี้ออกอีกตัวนี่นี่
โอ้มันยาได้ป่ะโอ้โอ้โอ้
ย่าได้แล้วเนาะ ตัวอ้วนก็ใช้ได้ย่าออก ย่าออกเลยล่ะ เออเออเออ
โอเค
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อันนี้ เวลาจมน้ำก็จังเป่า
เอาไป
น้องพ่อปุ๋ยสิลองลงลงมัน
เอาเสียงดัง
มันสิลอยอีหลีบ่
ไปไม่ได้ร้อยหรอก
เออเบิ่งมันสิลอยน้ำอีหลีบ่
ตัวใหญ่จังร้อย ตัวเล็กสามร้อย
ลอยบ่ จ้าคิดว่ามันจะลอยบ่เนี่ย
ร้อย
ไปสิน่ะเท่าไหร่ละบ่
จ้า ปุ้ยก็ต้องลงตรงนั้นกระโดดเลย
โดดบ่ได้ว่ายน้ำบ่เป็น
มันบ่ได้เลิกปานนั้น
ลองดู
อุ้ยลูกลูกลูก ท่วมหัว
ลองดู
อุ้ยจ้ามันคือลักแท้ ยัดดึง
มันสิตกน้ำอย่าดึง
มางั้นเดี๋ยวบ่ได้ตก
ไอ้วะ เอาลงเลย
มันมันสิลอยเปล่า
อุ้ย
พ่อปุ้ยไหวแบบนี้
มันเป็นที่เหมือนมันหยังหรอก
เออแม่มันลอยอยู่ โอ้โห
น้องบอกจ้ากันร้อยเดียวจ้าครับร้อยอยู่นี่
ถอดเสื้อเลยดิ
ถอดบ่ได้
อะไรเปียก
ถอดเดียว
ว่าจะไปงานเหรียญที่เรียกเดี๋ยวมันนอนอยู่ พอแล้วจ้าพอแล้วมันเปียกแล้วมันเล่นคักแล้วมันนี่ เป็นวัดมันเสือผามีสองชุดเองนี่ เปียกแล้วชุดหนึ่ง
จ้าว่าเสื้อว่าเสื้อ
เฮ้ยจ้าเดี๋ยวพ่อปุ๋ยจะขี้แล้วปลา
เดี๋ยวเบิ้งไงพวกปุ๋ยขี้เบิ้ง
ระวังเงินขอบสาเด้อจ้าเอ้ย
พี่จับตรงนี้
ฮะ
เขาปุ้ยสุธี
โอ้เดี๋ยวพ่อไป จับไปแน่จับไปแน่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ปลาจับไปนะมึง
เอาปุ้ยที่จับ
จับหัวหมด
โอ้ แตกแล้วเนาะ
พันหนึ่งเด้อนี่พันหนึ่งเด้อกัน
พันหนึ่งเด้อมึงเสียเอาเด้อบ่เสียให้เด้
ไปเร็วเอาปุ้ยจับพี่
จับดีๆมองจับมันเอาขาคีบดีไหม
เดี๋ยว
เอาปุ้ย
เอาเปล่าเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
เออเออเออ
ขาคีบข้อมันเนี่ย
ตั้งท่านั่งไม่ก่อน
ขาคีบข้อมันไป
เอาปุ้ย
เอ
เอาขาไว้ตรงพี่
อนั่นแหละ
เอาไปนะ
เอามือจับไว้ บ๊ายบาย
ไปวายกันนะ
อ่ะพ่อครับ ไว้พ่อปุ้ยกลางทะเล
เออปล่อยเลยบาดนี้ปล่อยปล่อยลอยเลยลอยแพ้เลย
เออเออ
เอาเราเราพวกคุยจะกลับได้ป่ะจ้า
โอ้
อีเดนหน่อยมันพันลงน้ำไป
ยไหว บอกเขาไปซื้อชุดใบน้ำอยู่
โอ๊ย เอาข่อยไปซื้ออันนี้มาได้ไง
เอาลงทุนซื้อเองเลยเจ๊
โอ้
มีแต่ของเล็กหน่อย
อยู่เนี่ยไม่ต้องของเลยหน่อยเลย
มันกับเพียงเอวนี่เนาะเพียงเอิกมันบ่เลิกได้
จักบาทนั่น ตัวจักบาท
อะ
จักบาท
สองร้อยห้าสิบ ยังไงเจ้าเสียวต่อ
ว่าเขาว่าเอา
บ่จมหรอกมีมีห่วงยางนี่โตอยู่
โอ้ยน้ำหอดบ่เพียงคอบ่
ว่าว่าเจ๊คอยเอาเขาไม่ได้ย่านน้ำเด้ปุ้ย
เปิดร้อยบ่เป็นเลย
พี่แม่สีจมมาต่อใหญ่ ไม่ ลูกแม่
เดี๋ยวเด็กๆไปซื้อชุดว่ายน้ำ
บอ บอลูก เอาปุ้ยมาเดี๋ยวจ้างมาเห็นแรงนะ
ไปให้แรงๆเลยเหรอ
รถสองคน นี่วันนี้หางเป็ด
หอดปะ มันสิตกเลย
มีมีไฟไฟบ่หน่อยนี่
มีแต่ว่าคนนั้นมีรหัส
ลูกหลานสิตกเลยลูก
มันสิตกเด้อลูก นี่มาใส่เสื้อชูชีพกันแล้วเร็ว นี่นี่มาใส่นี่
พ่อคุณโก้ให้บอกว่า เอาไล่สด พ่อโก้บอกว่าเป้าไล่สดแน่ผู้เฒ่าอยากเห็นคลิปลูกออกไปซื้อชุดว่ายน้ำอยู่เด้อพ่อไอ้เขาเขามา
อันอันนี้เขาไล่สดหรือถ่ายคลิป
ใครคลิปบอก
ถ่ายคลิป
จ้า
โอ้ยบ่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาเว้ย
จ้าแม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนหลายเด้
ชุดว่ายน้ำอยู่ห้องแหม
ก็ยังว่าเข้ามานี่มันมีสาหวายน้ำพัดตั้งสิพักกันไปบังงูบักหอยไปเก็บบักหอยอะไร
เว้ย
หามเยียวใส่ขา
ถามเงี้ยว
เออเออเออเว้าดี
ถ่าย
ตาเลยใช่ลงสไลเดอร์มาไป
ถ่ายให้พ่อปุ้ยไว้แม่จ้า
ไปลงสไลเดอร์วะ
โอ้ยนั่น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 มื่นแล้วเห็นบ่
อุ้ยเปียกแล้วล่ะนั่น
บอกน้องถ่ายคลิปเนี่ย
เขาออกไปซื้อซื้อไปน้ำดิ
คนก็บอกว่าเขาเจ้าอยู่ได้เลย
เอาอยู่ให้ไฟ
เอาไป เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ใส่
ระวังมือขอบสาเด้อ
เดี๋ยวจ้าระวังด้วยจ้า จ้าต้องเลี้ยว
ระวังนะ
ที่ตก เดี๋ยวทาเรียนพ่อเพื่อเอี้ยเดี๋ยว
เอาเล่นพ่อเพื่อน
นอนได้บ่วะ
ทำได้ไหม
คนหน่อยให้เด็กคือเดี๋ยวไปล็อกคิวเองเดียวหรอ ล็อกคิวเพลงไม่ตื่น
เอาเว้ย น้องอันนี้ เว้ยตาผม
เออ
โอ้
ปะ หยุด
ขี่รถมาคุมแกะเอาอยู่ไหมอะ
สไลเดอร์ตาผมหายได้เลยว่าอย่าจับผักอย่าดิ
ใครอยู่ดอกมันหัวดีมันจำได้ง่าย
มันสลัดแกะ
หัวสั่นได้เลย
เพราะต้มแล้ว
อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ
มันไม่ได้แตก อยากร้อยกันจังแตก ตุ่มเลย
หมายถึง